สำหรับตอนนี้นะครับ ผมมา ตัด ต้นยูคาครับ เพื่อที่จะเอาไปทำที่กั้นน้ำครับ ที่ว่าน้ำมันท่วมในนา เราจะสูบน้ำในนาออกสักหน่อยนึงเพราะว่าตอนนี้ข้าวมันขึ้นมานิดนึงแล้วครับ ก็น่าจะ สูบได้ ไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันเพิ่งวันนี้เพิ่งการทำนาของผมเป็นครั้งแรก ในชีวิตที่จะได้ทำนา ก็นาที่ผมจะได้ทำนี่อยู่ตรงข้างหน้าผมนี้แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ที่ว่าจะมาสูบน้ำนะ จะมาสูบน้ำจะเป็นนาของพ่อเขานะครับ คือจะไปเอาไม้ยูคาไปทำเป็นแบบเหมือนเฟือกเงี้ย แล้วเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบข้ามออกไป ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าเขาจะทำลักษณะแบบไหนนะครับ ข้างหน้านี่ก็คือนาที่ผมจะทำนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ยังอยู่นะครับ ยังมีน้ำอยู่ แต่ก็เอารถไถไปไถเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เฮ้ย นี่หมา ลูกน้องที่บ้านครับ นี่ลูกน้องที่บ้านมาด้วย ไป เดี๋ยวเราจะไปตัด พ่อเขาบอกว่าให้ไปตัดตรงนู้นครับ เดี๋ยวเราตามรถพ่อไปครับนะฮะ รถนี่คือจะมา ขนดิน ขนทราย ขนกระสอบทราย ขนไม้ยูคา เดี๋ยวเราเข้าไปตัดไม้ครับ ก็หลังจากนี้นะครับ เข้าครัวทำอาหารของผมนะอาจจะไม่ค่อยได้เข้าแล้วครับ อาจจะต้องมาทำนาแทนแล้วครับ เพราะว่า ครัวผมย้ายจากที่กรุงเทพแล้วครับ มาอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คงจะต้องทำนาตลอดไปแล้วนะครับ คงทำกับข้าวนี่คงจะอาจจะน้อยลง อาจจะทำก็ค่อยแก๊กนะครับ อย่ารอช้าครับ เดี๋ยวเรารีบตามเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวจะไปช่วยเขาตัดไม้ไม่ทันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวแดดจะร้อนไปมากกว่านี้ครับไปครับ และก็มาถึงกองทรายที่เราจะมากรอกใส่กระสอบแล้วครับตอนนี้ก็ลงมือได้แล้วครับ ไปครับ ตอนนี้ทรายผมกรอกเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไป ตัดต้นยูคากันครับ ไปครับดูชี้เป้าให้พี่หน่อยนะกิ่งไหนพี่ไม่เห็นเลยอ่ะ
นั่นน่ะทางขวามือน่ะได้เลย ถ้าอันเล็กที่ไม่ใหญ่มากอ่ะ
เนี่ยนะ
ได้เลย
อุ๊ยเดี๋ยวเข้าขา
นี่ ต้นขนาดนี้แหละกำลังดี เอาวางไว้ก่อนได้
โหยอดงามๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปตลาดไปเอาหอยนางรมเลยเนี่ย ยอดกระถินครับ มาต้องให้ได้ประโยชน์กลับไปต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไป งามๆงั้นเลย นี่ งามๆงั้นเลยครับ ไปตลาดก็เนี่ย10 บาท ทีนี้เราไม่ต้องซื้อเลยเนี่ย นี่หมดแล้ว นี่ถ้ามีแบบ เต่าน่าจะกินได้นะมันกินไม่ได้มันกินแล้วมันมียูริก จริงๆตรงนี้ก็มีอีกนะครับเนี่ยกระถินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆไปเลยนะจะอยากจะกินอะไรนะกินกระถินกินอะไรจะตกปลาก็ลงไปตรงนู้นได้เลยนะ เนี่ยเอาเบ็ดมาลงเอาข่ายมาลงก็ได้นะเนี่ยถ้าใครมีฝีมือนี่ น้ำเต็มมิดหัวครับ นี่น้ำลึกมากนะตรงนี้นะพอแล้วมั้งอ้อยพอแล้วล่ะ พี่ว่านะ นี่ครับยอดกระถินนี่นะ กินกับ หอยนางรมนะครับโอ้โหสุดยอดสดๆตรงนี้เลยนะครับ เห็นแล้วอยากกินเลยเนี่ย เฮ้ยหิวเลยตอนนี้ก็เที่ยงแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับน้ำเต็ม ตอนนี้ไม้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วเหลืออย่างเดียวคือการขนกลับนะครับ
ไปขับไปตรง
ครับไง
เนี่ยทักไม้
ใช่เดี๋ยวเราเอาทรายขึ้นตรงนี้พ่อ
เดี๋ยวใส่ขึ้นทับ
ไปเดี๋ยวเราไปขนทรายกันตรงนู้นต่อ ที่เราตักไว้เมื่อสักครู่นี้
ไปพ่อขับไปนู่นได้เลย ขับไปกองทรายเลยค่ะ
เนี่ย ไปแล้วกลับบ้านแล้ว มา ซี่โคล่า เร็ว เฮ้ยดีแล้วมานอนรอกันตรงนี้ดีแล้วล่ะ โดนหมาฟัดมาเปล่าโดนตัวอื่นฟัดมาหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่ให้ไป
โหน่าสงสารโอเคคอยดีมาก ถ้าผู้ซื่อสัตย์ เอาลงมา มึงอย่ากระโจนนะมึงกระโจนกูตกน้ำตรงนู้นเลยนะเนี่ยมึงอย่ากระโจนใส่นะ จะกลับบ้านกันยัง ผมจะดูรถพ่อมาแล้วครับนั่นน่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปก่อนเดี๋ยวนำไปก่อนครับไปเร็วกลับบ้านเร็ว ไป เร็ว ไปแล้ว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  ขับเร็วมากเดี๋ยวมันก็จะเหนื่อยเราต้องคอย ตามมันหน่อยสงสารมัน มันมองหน้าใหญ่นะไปลูกไป ค่อยไปค่อยไปลูกค่อยไป ประมาณวิ่งที่มันมานี่ประมาณเกือบ5 กิโลนะครับที่มาเนี่ย
กินให้
คอยมาอารักษาเจ้ามาอารักขาเจ้านายนะมึงจะถึงร่มแล้วมึงจะหยุดเรื่อยเลยมาลูกมา อีกอึดใจเดียว มึงหาร่มมึงก็จอด
เหนื่อย
ตอนนี้ผมหยุดให้เขาแวะกินน้ำก่อนนะครับเพราะว่ามันอีกไกลนะครับนี่ผมหยุดตรงที่ร่มๆนะครับ ให้เขาแวะกินน้ำก่อนเดี๋ยวเราต้องไปกันอีกนะครับเนี่ย รอรถไถมาแป๊บนึงครับ โอเคยัง มาลูกไปไปต่อไปลูกไปลุกขึ้นไปไปกลับบ้านเร็ว
แหมรู้ชะตา
ไป
ไป วิ่ง
พวกอารักขากลับมาแล้วครับเอ้ยมาเลย ดูสิเขาละ โอ้มัน ซื่อสัตย์จริงเลยพวกนี้ โอเคเดี๋ยวเรา เก็บเอาไว้ตรงนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำ ที่กั้นน้ำกันครับก็ตรงนี้ไงพ่อพรุ่งนี้เราจะไปกันไม่ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับ